สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับอาจารย์โด่งกิติพัฒน์ แสนทวีสุขครับ ในบทที่ 21 นั้นเนี่ยนะครับเราจะคุยเรื่องของเป้าหมายการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลครับ ในบทนี้เราจะสนใจครับว่ารัฐบาลเวลาดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแล้ว เขาจะมีรูปแบบหรือมีการกำหนดเป้าหมายอย่างไร ซึ่งในบทนี้จะประกอบไปด้วยอีก 3 ส่วนย่อยครับ ส่วนแรกครับเป็นเรื่องของรัฐบาลกับการกำหนดเป้าหมายทางเศรษฐกิจ ส่วนที่2ครับเป็นเป้าหมายการดำเนินนโยบายของรัฐ ส่วนที่3ครับคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลดำเนินการตามเป้าหมายครับ รัฐบาลกับเป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจ จริงๆแล้วนะครับรัฐบาลทุกรัฐบาลก็จะมีกระบวนการในการบริหารงบประมาณ การบริหารราชการแผ่นดิน โดยมุ่งเน้นว่าเป้าหมายทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยจะต้องมีการเจริญเติบโต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายตัวทางเศรษฐกิจครับ Economic Growth จะเป็นการวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขที่เรียกว่า GDP หรือมูลค่าการผลิตของประเทศ เมื่อไหร่ก็ตามทีนะครับที่การผลิตของประเทศมีการขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นครับว่าประเทศนั้นมีความสามารถในการผลิตที่มูลค่าเพิ่มขึ้นครับ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจะสะท้อนหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น การพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ความสามารถของประชากรในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และจะสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชากรด้วยครับ อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของความสมดุลครับ เวลารัฐบาลมุ่งเน้นเป้าหมายทางด้าน GDP นั้นเนี่ย เราไม่สามารถละเลยเป้าหมายด้านอื่น ๆ ด้วย เช่น เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ดังนั้นเราจะมีสมดุลอยู่ 2 ด้านครับ สมดุลด้านแรกเป็นสมดุลภายใน นั่นคือภายในประเทศ จะประกอบไปด้วยการที่ GDP เติบโต แต่เรายังมุ่งเน้นให้ระดับราคาสินค้าอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ ส่วนสมดุลภายนอกเป็นสมดุลเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนครับ เมื่อเศรษฐกิจเติบโต มีรายได้จากต่างประเทศมากขึ้น โดยส่วนมากแล้วอัตราแลกเปลี่ยนจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นครับ ดังนั้นการพัฒนาประเทศรวมถึงการสร้างสมดุลในด้านต่างๆ รัฐบาลจะต้องใช้เครื่องมือนโยบายการเงิน และนโยบายการคลังเข้ามาช่วยนะครับ เป้าหมายการดำเนินนโยบายของรัฐบาล เป้าหมายแรกครับคือเป้าหมายการเจริญเติบโตของ GDP แน่นอนครับแทบทุกรัฐบาลนะครับมุ่งเน้นให้ตัวเลข GDP มีการเติบโตเพิ่มขึ้น โดยส่วนมากก็จะเปรียบเทียบครับว่า GDP ของปีนี้เติบโตมากหรือไม่เมื่อเปรียบเทียบกับ GDP ของปีที่แล้ว วิธีการที่รัฐบาลจะทำได้ก็คือการสนับสนุนให้มีการผลิตในหลาย ๆ ด้าน ทั้งในด้านเกษตร อุตสาหกรรม และบริการครับ หลายรัฐบาลก็มุ่งเน้นสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมให้มีการขยายตัว บางรัฐบาลก็มุ่งเน้นการขยายตัวภาคบริการ ในประเทศไทยเรานั้นมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่สมดุลอยู่ 3 ด้าน นั่นคือภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรมและบริการ หากมุ่งเน้นในด้านใดด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะถูกละเลยนะครับ การดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจที่สร้างสมดุลทั้ง 3 ด้าน จะช่วยทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจของบ้านเรานั้นเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเศรษฐกิจเติบโตสิ่งที่ตามมาเลยก็คือรายได้ของประชากร เมื่อรายได้ประชากรเพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตก็มากขึ้นด้วยครับ รัฐบาลเองก็เก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น สามารถสร้างสาธารณูปโภคที่มีคุณภาพสูง และสร้างบริการสาธารณะที่ดี เช่น ทางด้านสาธารณสุข และทางด้านการศึกษาครับ เป้าหมายถัดมาคือเป้าหมายการจ้างงาน ถ้าหากโครงสร้างของประเทศนั้นนะครับ มีเศรษฐกิจที่ดีจริง เศรษฐกิจเจริญเติบโต แต่อัตราการว่างงานสูง เนื่องจากว่ามุ่งเน้นการพัฒนาเพียงด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามคนตกงานมากๆ ก็จะเริ่มมีปัญหาสังคม เพราะว่าคนเหล่านี้มีความจำเป็นต้องใช้เงินในชีวิตประจำวัน การไม่มีรายได้เพียงพอในการใช้แต่ละเดือน ก็ทำให้เกิดปัญหาสังคม เช่น การฉกชิงวิ่งราว การจี้ปล้นเป็นต้น ดังนั้นการดำเนินนโยบายของรัฐบาล โดยมุ่งเน้นให้มีการจ้างงานในหลาย ๆ ด้าน จะเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ถัดมาจะเป็นเป้าหมายของเสถียรภาพทางด้านราคา เมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจขยายตัว คนมีรายได้มากขึ้น สิ่งที่มักจะตามมาก็คือราคาสินค้าที่ปรับตัวมากขึ้นครับ การที่ราคาสินค้าปรับตัวแพงขึ้นก็เป็นปกตินะครับของเศรษฐกิจที่เริ่มมีการขยายตัว แต่ว่าการที่ราคาสินค้าปรับตัวแพงขึ้นมากๆ จะไม่เป็นผลดี ดังนั้นรัฐบาลจะต้องดูเสถียรภาพของราคาครับว่าถ้าราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มขึ้น ควรจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างสมเหตุสมผล ไม่ใช่การปล่อยให้ราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชากรครับ ถึงแม้ว่าจะหารายได้ได้มากขึ้น แต่ราคาสินค้าก็แพงมากเกินไป เป้าหมายถัดมาก็คือเสถียรภาพภายนอกครับ เมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจเริ่มมีการขยายตัว เรามีการส่งออกได้มากขึ้น สิ่งที่ตามมาเลยก็คือรายได้จากต่างประเทศเข้ามาในประเทศเพิ่มขึ้นครับ เมื่อรายได้เพิ่มขึ้นจะทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเราแข็งค่าขึ้น จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าสินค้านำเข้าจะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะส่งผลถึงอัตราเงินเฟ้อ รวมถึงการชะลอตัวของการส่งออก ซึ่งในระยะยาวแล้วก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน ดังนั้นรัฐบาลจะต้องมีนโยบายในการดูแลเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่ดีด้วยครับ เป้าหมายต่อไปคือเป้าหมายการกระจายรายได้และความมั่งคั่งครับ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจ GDP ของประเทศจะปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี แต่บ่อยครั้งผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับคนแต่ละกลุ่มนั้นอาจจะไม่เท่าเทียมกัน โดยส่วนมากแล้วเจ้าของทุนหรือเจ้าของธุรกิจมักจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าของแรงงานนะครับ ดังนั้นในกลไกของรัฐบาลจะต้องมีกระบวนการในการดึงงบประมาณหรือในการเก็บภาษีที่ทำให้เกิดความสมดุลและลดช่องว่างของการกระจายรายได้ครับ เป้าหมายสุดท้ายครับจะเป็นเป้าหมายเรื่องของสิ่งแวดล้อม แน่นอนครับในการพัฒนา GDP นั้นเรามักจะมีการใช้ทรัพยากร บ่อยครั้งครับเรามีการปลูกพืชบางประเภทที่ทำให้เกิดผลผลิตของประเทศมากขึ้น แต่เมื่อเกษตรกรมีการเผาเศษวัสดุทำให้เกิดฝุ่นควันมลพิษ PM 2.5 ส่งผลต่อคนอื่นๆในสังคม เพราะสิ่งแวดล้อมเป็นพิษด้วย ดังนั้นรัฐบาลจะต้องมีมาตรการนะครับว่าในการผลิตเพื่อสร้างความเจริญเติบโตของประเทศนั้น จะต้องทำให้มลพิษในประเทศนั้นมีต่ำด้วยนะครับ ประเทศไทยเรามียุทธศาสตร์ 20 ปี เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 ถึงปีพ.ศ. 2580 นะครับ ยุทธศาสตร์นี้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยเลย นั่นหมายความว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามาก็จะต้องมีการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ หรือเป้าหมายของประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง นั่นคือการให้ประเทศมีความมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม และความปลอดภัย 2. ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน โดยมุ่งเน้นการเชื่อมต่อระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคต โดยการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการและพัฒนาคนรุ่นใหม่ ให้มีความสามารถตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ 3. ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ยุทธศาสตร์นี้เน้นการทำให้คนไทยมีความพร้อมทั้งทางด้านความรู้ความสามารถ ร่างกาย สติปัญญาและจิตใจในการทำงานครับ 4. ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม มุ่งเน้นลดความเหลื่อมล้ำและให้ชุมชนท้องถิ่นมีโอกาสในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับภาคส่วนด้านอื่นๆครับ 5. ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นความสมดุลในการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน 6. ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ เป็นยุทธศาสตร์ชาติที่มุ่งเน้นการทำให้ภาครัฐมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานและให้บริการประชาชนครับ ความขัดแย้งในการดำเนินนโยบายของรัฐ จะสังเกตนะครับว่าเวลารัฐบาลดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับบ่อยครั้งเป้าหมายการเจริญเติบโตกับเป้าหมายเรื่องของการรักษาระดับเสถียรภาพของราคามันไม่ไปด้วยกันนะครับเพราะทุกครั้งที่เศรษฐกิจโตคนมีเงินมากขึ้นสิ่งที่ตามมาแล้วก็คือราคาสินค้าที่จะปรับตัวสูงขึ้นตลอดเวลา มันเป็นเรื่องของการ trade off trade off หมายความว่าถ้าเราได้อย่างหนึ่งเราก็ต้องยอมเสียอย่างหนึ่งดังนั้นรัฐบาลอาจจะต้องมองก่อนนะครับว่าถ้าเศรษฐกิจเติบโตแต่ไม่ต้องโตเยอะเกินไปแต่ให้ระดับราคาสินค้ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆและทำให้คนเนี่ยมีรายได้มากขึ้นแต่ของไม่แพงเกินไปนั้นจะทำให้เกิดความสุขหรือความสมดุลในการดำรงชีวิตในประเทศได้นะครับ ข้อขัดแย้งประเด็นต่อมาก็คือว่าการสร้างสมดุลภายนอกครับการที่เศรษฐกิจเติบโตมีการส่งออกได้สูงเราก็มักจะพบว่าอัตราแลกเปลี่ยนของเราจะแข็งค่าขึ้นด้วย การแข็งค่าของอัตราแลกเปลี่ยนแน่นอนครับมันก็ส่งผลเป็นอุปสรรคกับการที่เราจะมีการซื้อเครื่องจักรหรือซื้อวัตถุดิบเข้ามา ดังนั้นรัฐบาลจะต้องสร้างสมดุลในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และความขัดแย้งทางเป้าหมายสุดท้ายก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามครับที่รัฐบาลมุ่งเน้นสนับสนุนในด้านใดๆมักจะมีผลต่อเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่งเสมอตัวอย่างเช่น เมื่อรัฐบาลสนับสนุนทางด้านอุตสาหกรรมแรงงานในภาคเกษตรกรรมก็จะไหลเข้าไปในภาคอุตสาหกรรมทำให้ภาคเกษตรกรรมโดนละทิ้ง หรืออย่างในปัจจุบันนะครับเมื่อมุ่งเน้นในการให้บริการมากขึ้น แรงงานไหลไปอยู่ในภาคบริการมากๆทำให้ขาดแคลนแรงงานในภาคอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน รัฐบาลจะต้องมีการดำเนินนโยบายโดยมุ่งเน้นการสร้างความสมดุลในทุกภาคส่วนนะครับ ในบทนี้นะครับเราจะสังเกตนะครับว่าเป้าหมายการพัฒนาของรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับมีหลายเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจเช่นรัฐบาลไม่สามารถมุ่งเน้นพัฒนาเฉพาะ GDP ได้รัฐบาลจะต้องดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมดูเรื่องความสมดุลต่างๆรวมถึงการกระจายรายได้นะครับ